ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าว ตชด.43 ไปตรวจค้นที่บ้านเลขที่54 หมู่ 5 ตำบลท่าชะมวง อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลานะครับซึ่งเป็นทั้งที่ขายยาและเสพยาเสพติดของกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านขณะเข้าจับกุมคนที่อยู่ในบ้านไหวตัวทันครับพาการวิ่งหลบหนีออกจากบ้านไปได้บางคนนะครับเจ้าหน้าที่ตามจับกุมมาได้1คนคือนายณัฐพลหรือเหมโมเกมอายุ27 ปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านพบยาบ้า42 เม็ดอุปกรณ์การเสพ2ชุดโทรศัพท์มือถือและรถจักรยานยนต์1คันนะครับซึ่งเป็นของชายอีกคนชื่อเล่นว่าปั้นและถูกซัดทอดว่าเป็นเจ้าของยาเสพติดด้วยนะครับแต่ว่าวิ่งหลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิดโดยการเข้าตรวจค้นแหล่งค้ายาประจำหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ ทั้งสอบสวนขยายผลมาจากการจับกุมนักค้ายาซึ่งซัดทอดว่าซื้อมาจากที่นี่แหละครับและได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในหมู่บ้านซึ่งหลายครอบครัวเดือดร้อนลูกหลานติดยาและชอบมามั่วสุมจึงแจ้งเบาะแสให้เจ้าหน้าที่จับกุมนะครับ
เข้ามาแก่ๆเลยน้องกล้องเข้ามาแก่ๆเลยบ้า เดี๋ยวต้องเอาไปพิสูจน์ก่อนอาจจะเป็นของปลอมก็ได้บ่าวอย่าเพิ่งตกใจ เป็นของปลอมลุดเข้าใจไหม อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่ง
แม่ตอนท้ายนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ต้องตกใจน้องไม่ต้องตกใจ ยาบ้าอาจจะเป็นของปลอมก็ได้หลุดแน่ไม่ถูกจับแล้วครับต้องพาไปตรวจสอบก่อนยิ้มเลยครับแค่มุกน้องแค่มุกของจริงทั้งนั้นแหละเขาแหลกเล่นๆในพอบายใจเท่านั้นแหละบ่าว